สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับสู่แมวเหมียวบ้านสวนนะคะ ตอนนี้ถุงเงินถุงทองนะขึ้นไปบนแท้งน้ำโดย2ตัวเนี้ยไม่เคยขึ้นแท้งน้ำมาก่อน ครั้งแรกที่ขึ้นไปบนแท้งน้ำ ดูมัน ไอ้เจ้าทองอยู่ข้างบนสุดเลยนะคะ นั่นคือถุงทองอยู่ตรงนั้น ส่วนถุงเงินก็อยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ ถุงเงินมาเร็ว ลองมา มาแล้วมาแล้ว มาเร็ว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  ดูมันดูมัน ต้องเรียกต้องแบบดุนะคะ ลองมาเร็วเร็ว ลองมาไปทำอะไรนะเร็วเร็วลองมา ดูพี่ทองไอ้ทองนี่เป็นเด็กดื้อ เงิน ลองมา เร็วเร็ว ดู พี่เงินอยู่ด้านล่างแล้วนะคะ ถุงทองเร็วๆลงมา ดูถุงทอง ถุงทองมาเร็วมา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  เร็ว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  มาเร็วมาเร็ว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  ถุงทอง ถุงทอง ดูถุงทอง มาเร็วมาเร็ว ไม่ยอมลงมา จะเอาอาหารแมว แกว่งไปมาดูให้น้องจะมาไหม มาเร็ว เนี่ยเนี่ยเนี่ย ทอง แมวแมวแมว มาเร็วมาเร็ว ดูดูดูพี่น้องจะลงมาไหม ดูนี่นะลงมาแล้ว ลงมาแล้วลงมาแล้ว ลงมาแล้ว ลงมาเร็ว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  รู้ป่ะเลยก็ทองมันไม่กล้าลงมันก็ว่าไม่เออ เดี๋ยวไปดูไอ้ถุงทอง ดูถุงทองมันขึ้นไปแล้วมันลงมาไม่ได้ ทอง มาเร็ว มามามา น้องเอ้ย มาเร็วมา แล้วมึงขึ้นไปแล้วมึงลงไม่ได้นั่นหาเออแล้วมึงนี่ ลงมา เราขึ้นไม่ได้แล้วมึงขึ้นไปแล้วมึงลงไม่ได้มึงบ้าไหมอ่ะ มามามา เร็ว มานี่ มา นี่ไง เออ มานี่ เดี๋ยวแม่ผ่าลง เร็วเร็วมา มาเร็วเร็ว มานี่ เอา เร็วลงไม่ได้ มานี่เร็วเอามา มานี่ เอาลงมาเร็วลงมา มา เร็ว เร็วเร็วเออ ลงมา เร็วลงมาเร็วเร็ว แม่ เออ ไม่ถึง ไม่ต้องกดทอง กดทอง ลงมากับแม่แป๊บนึง มาช้า เออได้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  เฮ้ย ลง ไป ไปเร็ว เออมา ไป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  ไปเร็ว เออเออเออไปไป ไปเร็วไป ใช่ เวรกรรมเฮ็ดหน้า นี่คือดูก่อนไหมนี่ขึ้นไปลงไม่ได้กลัว
ขึ้นไปรับมันเลย
ขึ้นไปรับมันนะ
เอาว่าดึงพัดมา
ไม่กูใส่ไหลนี่พับไว้ขึ้นมา
เรื่อง
เฮ้ย อาลง ไป อาลงเออ เออไปไปเข้าบ้าน เร็ว มา ไปเออไป เร็วเดิน โอ้ย ขึ้นมาเร็วเร็วมา นายข้าวขึ้นไป ลงมาไม่ได้เบลอแมววี่บ่แล้ว
อ๋อ เอาดิ
นี่ถานี่เถี่ยมี่นี่ตัวหนึ่งแหม
เอาวิ่ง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 
ตุ๊ก
ฮะ
เอาไปที่ถานี่อยู่ติงในใต้นี่ หนึ่งตัว นี่นั่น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 
ไปไหนเอาไปแล้วไหม
ทอง
เอาดิวิ่งไปไหมเอาไป
ทองไง
ระวังรถยักษ์ไม่จบฮะ นั่นน่ะควายยักษ์นะ มาต้องมีหัว
เราไปไม่ไป
กูไม่ได้พูดว่าไฟยังมาได้ เนี่ยควาย แต่กูก็ข้างนอกยินยักษ์ข้างในไม่ได้เปล่าวะ ทำไง ฟันมากเลยกันในบ้าน